สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับซีบ้าวันนี้เราก็มาอยู่กับรหัสรีนะครับนี่ครับ Goldroger ครับโอ้โห รีจนได้นะครับเน็ตก็ไม่ค่อยดีนะครับเซิร์ฟก็ bug นะเมื่อกี้แต่ก็รีมาจนได้ค่อนข้างออกยากนะครับ ผมรีนี่ออกยากกว่าโอเด้งนะตัวเนี้ย รีตั้งแต่มันเข้าอ่ะจนมาเพิ่งได้นะครับเพิ่งได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเรามันจะรีวิวทุยโหพูด ตื่นเต้นเกินไปครับได้จับ roger โอเคครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันดีกว่านะครับ ใน ranking ที่ไม่สูงมากนะครับมาคู่กับเรรี่เลยนะครับนี้ roger ครับตัว อี เอ็กซ์ ใหม่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวนี้เขาจะเก่งกาจมหาศาลขนาดไหนนะครับไปมาครับก็มาเริ่มตาแรกของเราดีกว่านะครับกับ Goldroger ครับราชาโจรสลัดนะครับนี่เจอโอเด้งนะครับเจอโอเด้งว่ะโอเด้งมันมาว่ะมา เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับทั้งสองคนนะครับเป็น อี เอ็กซ์ เหมือนกันเนาะสำหรับ roger กับโอเด้งนะครับเป็น ต้องเรียกได้ว่าวีรบุรุษของสีเขียวนะครับเพราะว่าสีเขียวเดี๋ยวนี้มันเล่นยากมากนะครับสีแดงมันฮิตเกินเนาะ ตัวนี้เลยครับที่จะมากอบกู้สีเขียวนะครับสองตัวนี้เลยนะครับ นี่ศักดิ์ศรีของสีเขียวจะกลับมานะครับ
เพราะ roger กับโอเด้งนะครับมา ส่วนตัว roger เมื่อกี้ผมก็ไปลองมาเยอะเหมือนกันนะแต่ยังค่อนข้างงงๆกับ skill สองนะครับที่มันต้องชาร์จไว้เนี่ย มันโดนยากนะครับสำหรับผมนะ โอ้ยช้าปะมา
ได้เวลา roger ออกโรงครับ Let's do it เออจัดไปสิเพื่อน จัดไปสิจัดไปสิโอ้โหโอเด้งนี้ไม่ต้องไปใกล้มันนะครับ ยังไงมันก็ได้ธงก่อนเนาะ โอเด้งถ้าเราโจมตีมันในธงนะครับมันจะไม่ล้มนะครับต้องอยู่นอกธงนะครับแล้ว skill เข้าไป เอา เอาโดนสิครับสองพัน เข้ามามั่วแบบนี้มันก็ตายนะครับโอเด้งคุง โอ้โหโอ้โห อยู่ไหนวะหายไปไหนวะโอ้โหนั่นไง มันไวนะครับมันไวนะไอ้บ้าเนี่ย โดนสิแกเห็นไหมต้องอยู่นอกธง skill เข้าไปนะครับ ถ้าอยู่ในธงนะครับไม่ได้ครับ ตายไหม เนี่ยผมเบื่อมากเวลาตีมันติดไปไอ้เกราะเนี่ย มัน bug กับบางทีมันเป็นระบบเกมมันไม่เท่ากันแบบ ของเราเห็นเขาขึ้นมาแล้วแต่ของเขานี่ยังบางทีเขายังล้มอยู่เนาะ มันก็ทำให้เป็นเกราะแบบเนี้ยผมเลยไม่ค่อยชอบเนาะ ระบบเกมนี้ต้องบอกตรงๆว่าค่อนข้างห่วยนะครับ แต่ตัวคนมันเท่นะครับมูชอปเปอร์เอมอนคุงชอปเปอร์คุง โอ้โหคินเอมอนครับมันเคาน์เตอร์นะครับเห็นไหม ผมเห็นแล้วเมื่อกี้เพื่อนเรานี่คือแบบอื
<laughs>
อ หนึ่งสอง โอ้โหแพ้สีแดงนะครับเราแพ้ธาตุสีแดงนะครับ โอ้โห จะแพ้คินเอมอนแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะแพ้คินเอมอนไม่ได้นะครับ จะตายแล้วจะตายแล้วครับอือแตกไปสิครับ โดนสิครับขอไปเอาเลือดก่อนนะครับ เจอสิครับเจอสิ stat ผมยังน้อยนะ stat ผม สี่พัน กว่าเองนะ roger ตัวนี้ ในอนาคตจะรีวิวเวลแปดสิบขึ้นไปให้ดูนะตอนนี้ก็มาเอาแบบหอมปากหอมคอแบบ soft ๆก่อนนะครับ เพราะว่าเวลมันน้อย stat มันยังน้อยนะครับ นี่สีฟ้าเหรอนี่สีฟ้าเดี๋ยวโดน roger สองตัวสู้ได้ไหมเรจู เรจูคุงโอ้โหเรจูคุงมันติด boost นะครับ มันติด boost ตายไหมตายกันนี่หว่า ตายไปแล้ว ตายไปแล้วนะครับโอ้โหคิคุอย่างแบกครับ คิคุอโนเนะครับอือโดนสิ โอ้โหนามิ skill ว่าวไปครับ คิคุมาดักฆ่าหน้าบ้านนะเอาชาร์จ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 เต็มชาร์จเต็มไหมเต็มอือโดนครับโดนหลายตัวเหมือนกันนะหายไปไหนวะโอ้โหโดนโอเด้งด้วยนะครับเมื่อกี้ หนึ่งสองจุ๊บ เรา perfect dodge ได้ครับ โหแต่มันไวนะครับมันวิ่งค่อนข้างไวนะครับ หนึ่งสองสาม เพื่อนเก็บไปนะครับ เราไม่ได้นะโอ้โห roger ตัวนั้นอือแตกนะครับ ไปไหนโซโรคุงไปไหนโอ้โหไม่โดนนะครับ เน็ตไม่ค่อยดีเนาะ โอเคครับก็จบตาแรกไปอย่างสวยงามนะครับกับ roger นะครับ โคตร โคตรดีนะครับถ้าเวลเยอะกว่านี้จะเล่นสนุกมากของผมมันเวลน้อยนะมันก็ยังไม่ค่อยคิวสนุกเท่าไหร่นะครับ มันก็จะแบบตามสภาพไปก่อนนะครับโอเคครับวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูคร่าวๆครับสำหรับตัวนี้ว่าน่าใช้งานขนาดไหนกับตัว อี เอ็กซ์ ใหม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าเนาะ โอเคครับก็มาต่อกันนะครับ อยู่กับด่านเดิมนะครับทีมเขาตอนนี้มี roger หนึ่งของเราหนึ่งนะครับเขามีโอเด้งด้วยนะครับ ของเราตัววิ่งเป็นคิซารุนะครับมา มันคึกคักจริงๆนะครับเวลาตัว อี เอ็กซ์ เข้าเนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็มีนะสมัยแช้งหนวดดำมาใหม่ๆแต่รหัสนั้นผมขายทิ้งไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมไม่ได้ทำ YouTube นะก็เล่นเอาสนุกเหมือนทุกคนนะครับ นี่อย่างเท่ครับชุดสีชมพูครับ มันดูตลกตรงชุดสีชมพูนะครับว่าหน้าอย่างเถื่อนนะครับจริงๆหน้ามันคนเมายาดอง ก็ใส่ชุดสีชมพูเนี่ย roger โถ มา ไม่มีสีฟ้าให้เราตบเลยนะครับเนี่ย มีแต่สีเขียวนะครับ โอ้โหคิซารุอย่างไวครับ ไวจนเกินธงนะครับ โคตรเถื่อนครับคิซารุมาดึงธงแรกไปก่อน โอ้ย roger มันอยู่ตรงนั้นอือหือ ของมันถึกเหมือนกันนะ roger นี่มันเป็นตัวที่ค่อนข้างถึกนะครับ โดนสิครับโดนโอ้โหโดนโอเด้งไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมขนาดของผมแต่นิดเดียวนะครับแต่ถึกมากครับ มันได้ธงกันไปนะครับหนึ่งสอง ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยต้องปาดมันก่อนนะครับไม่ได้เดี๋ยวมันจะมาเอาเนื้อนะครับโอเคเพื่อนเอาไป อือหืออือหือสวยเพื่อนดึงธงดึงธง เออเดี๋ยวเราช่วยนายปั๊มก่อนนะครับ โอ้ยโคตรช้าครับดึงธงโคตรช้ามา ไปต่อไปต่อไปต่อ go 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 ดึงต่อนะครับ อือหือ โอนามินะครับอยู่ยากนะครับทีมเขาอยู่ยากนะครับบอกเลยนะครับ ยิ่งมาเจอกับ roger roger สองคนมีผมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ เต็มเลยนะครับตอนนี้ เอช พี ยังเต็มอยู่นะครับ เอาทาฟาก้ามันทำอะไรวะเนี่ย ทาฟาก้าคุงทาฟาก้าคุงทาฟาก้าคุง โดน อัดหน้าไปสิครับอือหือ ทาฟาก้าโดนอัดหน้าไปครับ คงจะสะดุ้งไปอีกยาวนะครับอือหือ คินเอมอนคุงครับ นายคงต้องตายครับไม่ตายครับ คินเอมอนมันถึกเนาะครับ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนึ่งสองสาม ตัวนี้ยังไงอ่ะมายืนทำไมตรงนี้มายืนทำไมตรงโอ้โหตายนะครับเจอคินเอมอนเก็บนะครับ โอ้โหเย่สิครับแบบนี้ครับเป็นไรครับรอเกิดใหม่ไป
นะครับเก้าวินาทีเองนะครับรอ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  เอาแมปก็ไกลชิบหายเลยนั่นน่ะ มาครับ
เกิดใหม่นะครับเสียดายไม่มี skill พุ่งนะครับ ค่อนข้างเดินช้าเนาะ การ move การอะไรนี่ค่อนข้างช้าอยู่เนาะ เอาต้องการธงให้ได้นะครับสี่สิบสามวิสุดท้ายนะครับ การไม่ได้นี่แพ้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห แบบนี้ก็ตายสองสิครับ ตายสองสิครับอือหือเป็นไงไม่ชาร์จนะครับเมื่อกี้มันชาร์จไม่ทันเนาะ หนึ่งสองจุ๊บโอ้โห อะไรจะมาดึงธงเหรอ จะมาดึงธงเหรอ ฮะ อย่าหาทำอือหือ ทำไมอ่ะเป็นสีฟ้าเจอสีเขียวสิ เป็นสีฟ้าก็อยู่ส่วนสีฟ้าไปนะครับเป็นสีฟ้าก็อยู่ส่วนสีฟ้าไป อะไรคิเมมอนคุงเมื่อกี้นายซ่ามากนะอือหือเคาน์เตอร์หรือเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ทำไม โคตรมันนะครับกับ roger ใหม่นะครับโอ้โห เล่นจนไม่ดูเวลานะครับคิวโคตรมันครับ แนะนำเลยนะครับตัวนี้ใครจะสร้างไอดีใหม่นะครับ ต้องจัดครับต้องจัดครับพลาดไม่ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักตานะครับกับความเทพของโก roger นะครับอยู่กับด่านเดิมๆซ้ำๆนะครับ
มาครับก็กับ
วนๆเวียนๆกับด่านนี้ไปนะครับเจอสีฟ้าตัวเดียวก็โถ่เอ้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับระดับเราเจอสีแดงก็ไม่กลัวครับ เป็นสีเขียวสุดยอดครับเรามันสุดยอดสีเขียวนะครับ มา อยากบวกเหลือเกินตอนนี้มา ดู stat ก่อนเนาะ stat สี่หมื่นสองนะครับ แรง สี่นะครับ ตอนนี้ นี่มีโอเด้งนะครับ ของเขา สี่หมื่นสี่ เนาะเยอะไปกว่า สองพัน นะครับ นี่ แต่ทีมเราเทพกว่านะครับ แน่นอน ขนาดนี้มาเกิดสักที มา เนี่ย skill charge นี่ผมยังค่อนข้างงงอยู่นะครับคงต้องใช้เวลา กะจังหวะศึกษาอีกสักพักนะครับ อารมณ์แบบของมิกบัมครับ skill charge skill charge โอเค โดนไป อ้าวทำไมไม่ดึง มึงมายืนเฝ้าว่ามึงไม่ดึงเนี่ยนะเพื่อน โอ้โห เพื่อน มึงทำอะไรวะเนี่ย ฮะ ทำอะไรวะเพื่อน โห เอาแบบนี้ต้องชาร์จสิครับ ชาร์จเต็ม ชาร์จเต็ม max เต็ม max เต็ม max ครับ อือพันเก้านะครับ มันยังไม่ค่อยแรงนะเอ้ยทำไมมันดึงไม่ได้เนี่ย โธ่ อ๋อ มันมีนั่นอีกตัว โธ่โธ่โธ่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง โอ้โห ตายนะครับ เพื่อนก็ไม่ดึงธงกันนะครับ ผมไม่เข้าใจ พวกมึงเป็นอะไร
ไม่ดึงตรงกลางครับ What งงสิครับแบบนี้ โอ้โห เครียดเลยนะครับ โอ้ตายครับ คุยไว้สดิบดีว่าจะชนะนะครับ ตอนนี้โดนยับเลยนะครับมา
ไปต่อครับกับ roger ครับ ไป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  ไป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 เอามีฮอกคุงครับ มีฮอกคุงโดนสิครับ ชาร์จครับ ชาร์จ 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 ตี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 โดนสิครับ เค โอ สิครับ อือหือ อย่ามาตีกูนะครับ โอ้ติดบูทด้วยนะครับ จังหวะนี้ติดบูทต้องวิ่งครับ วิ่งไปไหนวิ่งคิวสิครับ เอาเอาซันจิคุง เอา เอาเอา roger ว่ะ อยากฆ่า roger สักตัวเนาะ อยากฆ่ากับ roger นะครับ ฟันไปสิครับ อือหือ โอเด้งเราก็ จะเข้าอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะชาร์จเนาะ อันตรายครับ เดี๋ยวเพิ่งไปใกล้มัน อือหือ เสีย skill ไป เสีย skill ไป เนี่ย เนี่ย โอ้โอ้ย โอเด้ง โอเด้งอย่างเถื่อนครับ เดินอย่างดี โอเด้งเดินอย่างเดียว โอ้โห roger เอ้ย ผมนี่สงสารนายมากนะครับ roger roger ทีมนั้นนะ เอาเอาล้มอยู่แบบนี้เดี๋ยวก็ โดนสิฮะ โอ้โห เกือบตายนะครับ โคตรแรงนะครับ skill นี้ขัดยากด้วยนะครับ แต่มันเป็นแรงแต่ไม่เห็นใครขัด ไม่ไม่โดนขัดให้ดูนะครับ เสียดาย หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้โห โจ โอ้โห หนึ่ง สอง ไปสิบวิสุดท้ายนะครับ สิบวิสุดท้ายนะครับมาเอายาใหญ่ได้ครับเอายาใหญ่ได้ครับแตกหนึ่งครับ ไหนอีกศัตรูอยู่ไหน ตามหาศัตรูครับโอ้โหโอ้โห ไม่ทันนะครับชนะไปก่อนนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Goldroger นะครับตัว อี เอ็กซ์ ใหม่ล่าสุดนะครับ หมาดๆวันนี้เลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็เปิดครับเปิดหรือรีแบบผมครับ อย่างผมก็ไม่ได้อยากรีนะครับแต่ ไอ ดี หลักมันไม่ได้ครับมันก็จำเป็นต้องรีนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับไม่รู้จะเป็นคลิปอะไรนะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ลาไปกับ Goldroger นะครับโอเคครับบ๊ายบาย